สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาวาง เพชรที่ นาฬิกากันนะครับ ก็เริ่มจากเราใช้มีกาวสองอย่างครับ ยี่ห้ออาราไดนะครับ มันมีสีขาวกับ สีแดงนะครับเอามาผสมกันอ่า นะครับ ตอนนี้เราผสมกันเสร็จแล้วคนประมาณแปดครั้งนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็ ใส่กาวลงไปในหลุมนะที่เราทำความสะอาดไว้เตรียมรอไว้แล้วนะฮะ อ่ามันจะมีเพชรเก่าๆที่มันค้างๆอยู่กาวเก่าๆนะครับ ให้เรา จัดการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ใส่กาวลงไปนะครับ ประมาณครึ่งหลุมนะใส่กาวลงไปนะ เป็นกาวสองอย่างที่เราผสมกันอ่าตอนนี้เราทำการติดเพชรลงไปนะครับ อ่านะครับ ติดเข้าไปติดไปอ่าตอนนี้เสร็จแล้วครับผม นะครับ ก็จะสวยงามง่ายๆนะครับทำเองได้นะครับผมก็เพียงแค่เรามีเพชรนะครับ อ่าแล้วก็มีกาวสองอย่างก็เรียกกาวติดเพชรนะฮะ กาว กาวตัวนี้ก็คือยี่ห้ออาราไดนะครับ มันจะมีสีขาวสีแดงนะครับ ตัวนี้จะติดค่อนข้างทนนานนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม